บันเทิงรายวันสวัสดีค่ะ เบลล่าโพสต์เผยความในใจหลังเห็นเรตติ้งพรหมลิขิต อี พี แรก กลับมาเป็นกระแสโด่งดังทั่วบ้านทั่วเมืองอีกแล้วล่ะค่ะสำหรับละครเรื่องพรหมลิขิตที่วานนี้ สิบแปด ตุลาคม ได้ออนแอร์เป็น อี พี แรก กระแสตอบรับดีเกินต้าน อี พี แรกเนี่ยคนดูสดออนไลน์ทะลุถึง หนึ่ง ล้านคนเลยล่ะค่ะ เรตติ้งทั่วประเทศอยู่ที่ หกจุดสี่ศูนย์ โดยเฉพาะเขตกรุงเทพก็ สิบเอ็ดจุดศูนย์เจ็ด ไปแล้วล่ะค่ะ โดยล่าสุดเบลล่านั้นก็ได้เคลื่อนไหวหลังทราบเรตติ้ง โดยได้โพสต์ในอินสตาแกรมส่วนตัว เผยความในใจขอบคุณทุกๆคนบอกเอาไว้ว่า ขอบคุณทุกกระแสตอบรับมากๆเลยนะคะ คนทำงานใจฟูแล้ว วันนี้เจอกับพุดตานแล้วนะ พรหมลิขิต พรหมลิขิต อี พี หนึ่ง ท่ามกลางคนบันเทิงแล้วก็แฟนคลับเนี่ยต่างก็มาชื่นชมกันจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ เรียกว่ามงลงตั้งแต่ อี พี แรกกันเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่ารอคอยกันมาอย่างยาวนาน และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ